บางเราพูดไกลไหม
ชาลอตใช่ไหม
เหลืองๆไม่น่าจะ ใช่ใช่ใช่
โอเค ตำนานมิวมิวคิดคนแรกอีกเหรอ ไม่ใช่อันนี้คือตำนานยูริคิดคนแรก ห้องกระดาษมีพิธีหนึ่ง
ได้อยู่ ได้อยู่
ห้องกระดาษมันเรียกว่าอะไร โอ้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 โดนปลาไพ่เหรอ เข็มอยู่นี่นะ อืมทำไมมันเจอแต่กล่องทองอ่ะ
โอ้
ไม่เจอกล่องขาวบ้าง คิดคิด โอ้ my god โอ้ my god โอ้แล้วทำไมโดนบ้างโอ้
เบื่อตัว เบื่อตัวนี้อ่ะตัวมันเร็วเกิน
You're no match against my powers.
เบื่อไพ่มันอ่ะ
ไม่โดนอ้าวทำไม ทำไมโดน เออเหลือเท่าก็สอกมา
ตามอยู่
เออจะสู่ขิดแล้วจะสู่ขิดในวันที่ดื้อแล้ว ไม่มา
ออกไฟ
สเต็ปวิ่งมั่ว สเต็ปวิ่งมั่วได้น่าเกลียดมาก ตำนานยูริคิดคนแรก อยากได้ skin ชาตามือลาตี แต่มาไม่ทัน ยูริอมของทำพิธี เอา AFK วะ เอานิพาก็ไม่ไปชุบอีก สู่ขิดในวันที่ดือ อืม ทำไมเล่นเหมือนบอทเลยอะ เล่นเหมือนบอทเลย
This
เอา
Give
เอาเอานั่น
can see everything.
อีก บอทแน่นอน บอทแน่นอนยืนสาดน้ำมนต์แบบนั้นอะ
Your hiding is useless. Too easy. I can
ไร้ประโยชน์